ฝั่งของเซ็ต คือในมุมผมมาเซ็ตอ่ะผมยังมองเป็นขาลง ระยะกลางนะครับส่วนระยะสั้นเนี่ยมัน rebound ได้จริง เออมันจริง แต่ของจริงอ่ะคืออยากเห็นทะลุ แปดห้าห้าครับทะลุได้ดูดีมากๆถ้าทะลุขึ้นมาเนี่ยเราจะพบกับ การเบรกนะครับ sideway down และกลายเป็นขาขึ้นแน่นอน แต่ต้องลุ้นว่าเราทะลุนะแต่วันนี้เปิดตลาดมาแล้วก็ไม่ไปไหนครับยังอยู่แบบ ในกรอบแบบ ยิบย่อยมากเลยในกรอบสามเหรียญน่ะสามจุดอ่ะไม่ไปไหนก็อย่าเพิ่งเข้าเราเน้นว่าทะลุแปดห้าห้าซื้อครับ stop แปดห้าศูนย์ด้านบนเนี่ย ในโซนของแปด หกศูนย์ แปดหกห้ามีโอกาสได้เห็น ถามว่าปัจจัยบวกมีไหมเรื่องของราคาน้ำมันเป็นปัจจัยบวกครับแต่ปัจจัยลบก็ตามมาติดๆโดยการที่มองว่าตลาดเนี่ยอาจจะคิดว่าเฟดน่าจะคงดอกเบี้ยซะมากกว่ามันเลยเป็นภาพที่คานกันทำให้เซ็ตไม่ค่อยไปไหนครับ ก็เซ็ตห้าสิบยังอยู่แบบตรงๆเนาะ ก็ยังไม่เข้า ส่วนในฝั่งของ Single Stock Future เราก็บอกไว้ก่อนว่าโอ้โหณตอนนี้